ปล้นส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับบ้าน สิบสอง ด้วยสูตรซูเปอร์มังกรจะแจ่มแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีนะครับ แก้วจะพาทุกท่านนะครับมาทำการปล้นกัน ฐานที่ใช้นะครับก็จะใช้เป็นซูเปอร์มังกรครับฐานเซตนี้นะครับเป็นเซตที่ลงตัวแล้วนะครับ แก้วลองใช้นะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคเลย เจอบ้านนี้นะครับ แก้วเห็นว่าเป็นบ้านที่รวย ใช่ครับ รวย แก้วก็จะมาทำการโจมตีให้ชมกัน ถามว่าจะเข้ายังไง การเข้านะครับ เราเลือกเลยนะครับว่าว่าจะเข้าที่อะไรดี อาจจะเลือกเข้าที่ป้อมอินทรีนะครับ หรือว่าเลือกเข้าที่บ้านครับ ก็ก็เลือกได้เลย การที่แก้วจะเข้านะครับ แก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านล่างเลย เพื่อที่จะไหลขึ้นไปนั่นเอง ก็จะทำการใช้ควีนนะครับลงไป แก้วปล่อยควีนลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีแดง ลูกโป่งสีดำ ปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวเลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับ จากนั้นควีนจะเดินไปด้านขวานะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใช่นะครับ แล้วก็แก้วจะปล่อยซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปหนึ่งตัว เพื่อที่จะให้ควีนนะครับเข้าไปด้านใน ปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ เช็คกับดักว่ามีไหม แล้วก็จะทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย การปล่อยน้ำยาบ้าให้กับสุดควีนบ็อกหรือควีนชาร์นะครับ ชมปล่อยได้นะครับ อาจจะปล่อยด้านหลังควีนเพื่อที่จะให้โดนกับนางฟ้าทันทีเลย หรือคุณผู้ชมนะครับจะปล่อย จะปล่อยด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะให้ควีนเดินเข้าไป ก็เป็นการดักทางได้เลยเหมือนกันนั่นเอง เราปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับนี่ควีนก็จะเข้าไปนะครับ แก้วขอแช่ไปที่ป้อมอินฟโรเลยนะครับ ก็จะแช่ไปควีนจะเข้าไปนะครับ เราอาจจะต้องทำการใช้ น้ำยา เมียบ้านะครับลงไปหนึ่งขวดเลย และแก้วก็จะทำการปล่อย ศิลานะครับลงไปด้านขวา ปล่อยซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับ แล้วก็ทำการใช้ปูเดินลงไปเลย ก็จะเข้าไปนะครับควีนของเราอยู่ด้านใน แก้วใช้น้ำยาล่องหนลงไปที่ควีนครับ เพื่อที่จะให้เธอนะครับล่องหนได้ และแก้วก็จะทำการใช้น้ำยาบ้าลงไปยังไงดี ดูเหมือนว่าป้อม Air Sweeper นะครับ อีกหนึ่งป้อมจะเป่ามาด้านขวามือนะครับ แก้วคิดว่าเราใช้ skill คัมภีร์มตะดีไหม จังหวะนี้คิดว่ายังไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะ แต่ปล่อยยาบ้าไปก่อนละกัน พอปล่อยยาบ้าเข้าไปนะครับ แก้วก็คิดว่าจังหวะจังหวะนะครับนี่แหละใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ แล้วก็ปล่อยคิงลงไปด้านล่างเลยนะครับ เพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ผู้กล้ายังเหลืออยู่ไหม ถ้าเหลืออยู่ก็สามารถที่จะปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่เหลืออยู่ก็เก็บเปอร์เซ็นต์เลย โอเค คิงเข้าไปนะครับ แก้วคิดว่าเราปล่อยยาพิษไปที่อะไรดี บางทีนะครับบางบ้านที่เรามาปล้นถ้วยต่ำๆก็อาจจะไม่มีฐานเฝ้าแคนครับชมอาจจะเลือกใช้น้ำยาพิษไปกับ King Queen หรือว่า Warden ก็ Warden ไม่ได้เนาะ King กับ Queen ครับได้เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือสูตรซุปเปอร์มังกรนะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับเป็นสูตรที่เล่นได้ดีเลย แต่ก็ค่าฝึกแอบแพงนิดนึง โอเค ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เป็นการปล้นส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง ที่เจ๋งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมกันอีกสักหนึ่งตาเนาะ มาชมมาที่สองตอนครับ แก้วเจอบ้านหลังนี้นะครับ ก็ก็เห็นว่าเป็นบ้านที่รวยนะครับ ก็เลยจะมาตีชมกัน การเข้านะครับ แก้วอาจจะเข้าด้านบนครับที่ป้อม ป้อม Air Sweeper นะครับ เพราะว่าถ้าแก้วเข้าด้านล่างหรือด้านขวานะครับ มันจะถูกป้อม Air Sweeper พัดพานางฟ้านั่นเอง โดยเริ่มต้นมานะครับ แก้วขอทำการใช้ Queen ลงไปด้านบนเลย แก้วจะปล่อยให้ Queen ครับเลือกเดินไปตามใจเธอต้องการครับ เราปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย <laughs> ไม่ใช่ ปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวนะครับ จะเป็นยาบ้าได้ไงเนี่ยแก้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ แล้วก็ปล่อยซูเปอร์เบิร์นครับลงไปหนึ่งตัวเลย ใช้มังกรน้อยลงไปด้านขวาละกัน Queen ก็น่าจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค Queen จะเข้าไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราครับได้เห็นกัน ก็จะเข้าไปนะครับ จังหวะนี้เราปล่อยยาบ้าลงไปได้เลยนะครับ เพราะว่าป้อมธนูสองป้อมนะครับ ยิงมาที่ Queen ป้อมปืนใหญ่คู่ยิงมาที่ Queen ครับ เราก็ใช้บอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเช็คกับดักให้มากที่สุดเลย โอเคเข้าไปนะครับ เราปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย เพราะว่า Queen นะครับเจอกับป้อม X-Bow สองป้อมนะครับ เราจะได้บ้านนะครับ ซึ่งเป็นบ้าน อ่า บ้านสิบสองครับ ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่เนาะ โอเค ก็จะซัดไปนะครับ แล้วก็บ้านพังลงไป เราอาจจะต้องแช่ไปที่ป้อมอิฟโรด้านซ้ายมือนะครับ ไม่เช่นนั้นครับ Queen ของเราอาจจะตายลงไปได้ แก้วปล่อยยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย ไหวไหม Queen แล้วก็ล่องหนไปหนึ่งขวดเลยนะครับ จะได้ชาร์จพลังได้มากขึ้นนั่นเอง แก้วเหลือซุปเปอร์ระเบิดหนึ่งตัวนะครับ ปล่อยลงไป โอ้ ไปด้านบนเนาะ ก็ไม่ไปตำแหน่งที่เราต้องการครับ เราแช่ไป ซึ่งแช่ช้าไปนิดนึง โอเค เราควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับ แก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านขวามือนะครับ ก็จะทำการปล่อยศิลานะครับ ปล่อยซุปเปอร์มังกรนะครับลงไป แล้วก็ปล่อยปูเดนลงไปนะครับ ใช้นักล่าเข้าหัวลงไปหนึ่งตัวเลยนะครับ แล้วก็ จะเข้าไปนะครับ เราใช้เมียบ้านครับลงไปดีไหม คิดว่ายังไม่ต้องใช้เนาะ แต่ปล่อยยาพิษนะครับ ไปที่ทางฝั่งของ อ่า Queen ก่อนเลย โอเค ทางเราจะเข้าไปนะครับ เราใช้ skill คัมภีร์อมตะของปู่เดนเลยนะครับ จะได้ทำให้ซูเปอร์มังกรครับ แล้วก็ Queen เป็นอมตะชั่วคราวนะครับ เราแช่ไปที่ป้อม Inferno เส้นเดียวเลย แล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับ จะได้โจมตีได้แรงขึ้น แล้วก็ใช้ skill มาลิเทวดาเลยนะครับ เข้าไป Queen จะเข้ามานะครับ และโจมตีกับ King เราใช้ skill หายตัวนะครับ เพื่อที่จะโจมตีได้ดีขึ้นนั่นเอง โอเค ทุกอย่างจะเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Queen หรือว่าจะเป็นซูเปอร์มังกรครับ แต่แก้วไม่แน่ใจว่า ยี่สิบเจ็ด วินาทีสุดท้ายครับ เราจะทันเวลาไหม เราจะทันเวลาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเหลือสิ่งก่อสร้างอีกมากเลย สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เล่นได้ดี แต่ก็มักจะไม่ทันเวลานะครับ ฉะนั้นชมต้องวางแผนให้ดีนะครับ สักประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบนะครับ ก็ควรที่จะลงทางฝั่งของ ซูเปอร์มังกรได้แล้วนะครับ แก้วมักจะติดทำการใช้ Queen Walk Queen Charge นานเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือไม่ทันเวลานั่นเอง ต่อเวลาให้แก้วได้ไหม ขออีก สิบห้า วิได้ไหมได้ไหม ให้ ห้า บาทเลย <laughs> โอเค มานี้นี่ได้มาอิ่มๆเลยนะครับ ก็ได้ทองคำมา แปดแสนนะครับ น้ำม่วง หกแสนหยดครับ แล้วก็น้ำดำอีก เก้าพัน หยดเลย กลับบ้านกลับบ้านกัน โอเค นี่แก้วก็มาปล้นชิวๆนะครับ สบายๆ ให้ผู้ชมครับได้ชมกันนะครับ สู่ซุปเปอร์มังกรนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ทุกบ้านเลยนะครับ ตั้งแต่บ้าน สิบสอง ขึ้นไป ก็สามารถที่จะเอาไปปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ทางที่ดีนะครับคุณผู้ชมอาจจะเพิ่มบอลลูนมานะครับ แล้วก็โจมตีได้ดียิ่งขึ้นเนาะ ยังไงลองเล่นกันดูนะครับว่าว่ามันจะแจ่มหรือไม่แจ่มนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมฝึกเก่งๆแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะหยิบสูตรนี้นะครับไปใช้ใน clan บอริกได้เลยนะครับ บอริกก็กำลังจะมา เดี๋ยวแก้ววางแผนไว้นะครับ ว่าปีหน้าบอริกมกราคมนะครับ แก้วจะมาทำให้ครบทั้งเจ็ดวันเลย ท่านผู้ชมมีสูตรเจ๋งๆแจ่มๆ ก็สามารถที่จะ request เข้ามาได้เลย วันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเป็นวันส่งท้ายปีนะครับ แก้วก็มาเล่นสบายๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ใช้โค้ดแก้วกล้านะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกช่องนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่สนับสนุนแก้วกล้าเป็นอย่างดีเลย ขอบคุณที่สนับสนุนมาตลอดเลยนะครับ ไม่เฉพาะปีนี้ ตั้งแต่แก้วทำคลิป Clash of Clans เลย ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ซึ่งผู้ชมท่านใดนะครับที่จะฉลองก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แก้วเป็นห่วงครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอทุกท่านปลอดภัยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ